อ่ะก็ขอสวัสดีนะครับสมาชิกเพจเรียนซ่อมพันมอเตอร์พัดลมนะครับ วันนี้ก็เป็น อีกวันหนึ่งนะครับที่ มี อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับมาแนะนำนะครับในการช่วยงานหรือช่วยเหลือนะครับในการซ่อมแซมพัดลมมอเตอร์นะครับในการซ่อมนะครับเราจะเจอปัญหานะครับในการอ ถอดสลักหรือถอดลิ่มนะครับของ โรเตอร์หรือช่างก็เรียกว่า สิ่งที่นะครับถอดยากหรือเป็นปัญหาของช่างเลยนะครับส่วนมากนะครับเราก็จะใช้นะครับถ้าไม่ใช่ค้อนก็คีมนะครับในการ ดึงสลักออกนะครับหรือลิ่มนะครับที่ รองใบพัดนี่แหละนะครับ บางครั้งนะครับบางครั้ง ในการซ่อมแซมก็เกิดสนิมหรือแน่นนะครับเราไม่เคยถอดนะครับมันก็เกิดปัญหาในการถอดนะครับบางคนก็ถอดนะครับสมมติไอ้ตัวนี้ผมก็ถอดมาแล้วนะครับแล้วผมสูบเข้าไปใหม่แล้วก็ลองนะครับในการตอกก็เหมือนกันนะครับถ้าตอกนะครับ ถ้าเราถอดออกแบบนี้ ง่ายๆทุกชิ้นเลยนะครับเราก็จะไม่มีเครื่องมือในการช่วยเหลือนะครับ นะครับ ผมก็เลยมาแนะนำอุปกรณ์ที่หาได้นะครับ อุปกรณ์ที่หาได้มันเป็นเครื่องมือนะครับในการช่วยเหลือ นะครับของช่างอื่นนะครับเราก็สามารถมาแนะนำ ดี ไอ วาย หรือมาดัดแปลงนะครับเล็กน้อยในช่วยเหลืองานซ่อมของเรานะครับ หลายสมาชิกนะครับอาจจะ ใช้ดังวิธีที่ผม พูดมาเมื่อกี้ค้อนตอกบ้างนะครับหรือใช้คีมดึงบ้างหรือใช้ตะปูสลักเล็กอะไรตอกบ้างนะครับ วันนี้นะครับผมมาแนะนำอุปกรณ์ช่วยเหลือ คือตัวนี้นะครับ ในการถอดสลักหรือลิ่มที่รองพัดลมนี่แหละนะครับ มันก็มีอะไรมากก็มีประมาณสองสามส่วนนะครับมันสามารถถอดได้นะครับถอดได้สามารถ ดัดแปลงเจาะอะไรได้นะครับหาที่รองเจาะนะครับเกียร์แต่งเป็นที่รองได้เลยนะครับ มันก็สามารถ ถอดทำความสะอาดหรือถือใส่กระเป๋าอะไรง่ายได้ นะครับ อันนี้นะครับจะมาแนะนำ ลองทำดูนะครับในการถอดนะครับเราจะมีอีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นชิ้น ถอดสลักนี่แหละนะครับที่สามารถนะครับ ดันตัวนี้เข้าไปได้นะครับแล้วให้มันออกทะลุด้านนี้ได้นะครับ มันก็นะครับเสียบเข้าไปนะครับ นะเห็นไหมครับมันก็จะโผล่มานะโผล่มานี้ นะครับ เป็นลิ่มออกมานะครับในการหาพื้นที่นะครับถ้าพื้นที่น้อยเราก็ถอยออกมา ถอยลิ่มออกมานะครับแล้วก็สอดตัวนี้เข้าไป นะครับสอดตัวนี้เข้าไป ดันตัวนี้หมุนมาหรือดันช่วยตัวนี้ก็ได้นะจะได้มีความแข็งแรงนะครับ ถ้าเรามีตำแหน่งได้แล้วนะครับหมุนครับหมุน นะครับ หมุน ตามชอบเลยนะครับ จะแรงจะเบายังไงก็สามารถหมุนได้ หมุนได้มันก็จะช่วยเราอีกแรงหนึ่งนะครับในการหมุน นะครับ หมุนสามารถถอดได้เลยนะครับเห็นไหม แต่ผม ขอแนะนำนะครับให้ไปดัดแปลงเอานะครับ ดัดแปลงเพราะว่า รูตรงนี้มันใหญ่นะครับรูตรงนี้ใหญ่ ใหญ่มากเกินไป ช่วงที่เราสอดใส่แล้วมันจะมีพื้นที่ใส่เห็นไหมครับพื้นที่ใส่แล้วเวลาเราสุบตัวเนี้ยสวมตัวเนี้ยเข้าไป มันก็เลย จะจะออกข้างหน่อยก็เลยทำงานลำบากผมขอแนะนำหาเหล็กอะไรสักอย่างนะครับอาจจะเท่านี้ต่อเข้าไปเป็นรูประมาณนี้นะครับมันจะไม่มีพื้นที่ใส่นะครับมันจะไม่มีพื้นที่ใส่ได้นะครับให้รูเล็กกว่านี้หรืออาจจะเท่านี้หรือใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับเพื่อที่จะทดสอบเข้าไป ก็เห็น ถามว่าอีกเฮ้ยมัน ง่ายเกินไปหรือเปล่าอาจารย์นะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันต้องยังไม่ถอดจากโครงเลยนะครับแต่อาจารย์เอามาทำอย่างเงี้ยมันก็ถอดง่ายโอเคครับเดี๋ยวจะทำอีก ครั้งให้ดูนะครับผมยกนะครับ มอเตอร์ตัวนี้มาเลยนะครับ เราถามว่านะครับ ช่างจะเจอปัญหานะครับว่าทำไมต้องถอดล่ะครับอาจารย์นะครับ ก็เพราะว่านะครับ สเตเตอร์บางสเตเตอร์นะครับ ทุ่นในตัวเนี้ยหรือโรเตอร์ตัวเนี้ยไม่สามารถนะครับ ช่วงเวลา เราจะทำงานหรือ ถอดออกมาเนี่ยนะครับเราต้องถอดตัวนี้เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันรูตัวนี้อยู่นะครับเราจำเป็นต้องถอดออกเพราะจะได้ดึงโรเตอร์ตัวนี้ออกไปนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็เลยมีอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับก็จะมาลอง ลองให้ดูนะครับลองให้ดู ลองให้ดูก็ยกมาแบบนี้แหละครับก็หา ก็หาพื้นที่ตัวเองเอานะครับ หาพื้นที่ตัวเองเอา ลองนะครับ ก็มีพื้นที่น้อยการทำ ในการทำคลิปนะครับมีพื้นที่น้อย ก็เลยลำบากหน่อย หาหาที่ลองหน่อยนะครับจะได้ดูง่ายๆนะครับโอเคนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะถอดตัวนี้ออกด้วย ชุดเครื่องมือนะครับ ดี วาย ตัวนี้นะครับอ่านะครับ ผมก็จะสอดเข้าไป สอดตัวนี้เข้าไปหน่อยนะครับ หาพื้นที่ให้ตัวเองก่อน ดูซิว่าคลิปคลิปจะเห็นไหมนะครับ ครับสอดเข้าไปก็เห็นรูตัวนี้นะครับ เราก็มีพื้นที่หมุนนะครับ ขึ้น นะครับอ่าแล้วก็ใส่ตรงนี้ให้มันอยู่ระหว่างกึ่งกลางของแกนนะครับของแท่งนะครับ หมุนนะครับมันจะมันจะแน่นหน่อยนะครับไอ้ตัวนี้มันยังไม่เคยถอดนะครับ ก็หมุนนะครับลงมาแน่นขึ้นนะครับ มันก็จะ ค่อยๆเข้าไป นะครับหลุดแล้วนะครับหลุดแล้วเห็นไหมครับหลุดลงมาแล้วนะครับ เพียงแค่นี้นะครับในการทำงานนะครับ นะครับ ก็เสร็จแค่นี้นะครับ ใน การทำงานอยู่ณจุดนี้ของผมนะครับ มันจะใช้พื้นที่ลำบากนะครับ เพราะว่ามันเป็นการถ่ายคลิปนะครับ อาจจะทำงานลำบาก แต่ว่าช่างเองถ้าไปทำงานจริงๆ เรามีพื้นที่ของตัวเองแล้ว จะลายนอนลายตั้งก็คือทำได้ง่ายนะครับ แต่ผมก็คือพยายามนะครับ เพราะว่าถ่ายคลิปอยู่ข้างบน ผมก็ต้อง เอาให้ สมาชิกทุกท่านได้เห็นนะครับ ว่ามันถอดได้จริงนะครับ มันทำงานได้จริงนะครับ ก็ ชื่อของมันนะครับ ถ้าใครอยากรู้หรือบางท่านก็มีนะครับ มีอุปกรณ์อื่นช่วยงานนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ถ้าสนใจก็สอบถาม inbox มาได้นะครับ เดี๋ยวผม จะ สั่งไปให้นะครับเดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับ ราคาไม่ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง แต่อยู่ที่สมาชิกนะครับ ว่าผมจะเอาราคาเท่าไหร่นะครับ บางคนให้ฟรี <laughs> เราเล่นครับเราเล่นนะครับ มันก็ มีราคาของมันอยู่แล้วนะครับ ราคา แต่ก็ถ้าอยากทราบราคานะครับ หรือถ้ามีทางอื่นไปซื้อ ผมก็แนะนำซื้อได้นะครับ ผมไม่จำเป็นหรือบังคับให้ท่านได้ซื้อกับผมนะครับ แค่ผมมาแนะนำแนวทางเฉพาะอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ถอดทำงานตัวนี้ได้จริงนะครับ ก็หวังว่าสมาชิกก็คงจะได้ทำงานง่ายขึ้นในการถอดลิ้มหรือสลักลองโบตัวนี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ